เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายสนธยา คุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดการประชุมคณะทำงานประสานงานการจัดตั้งและขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยา ร่วมกับภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยา พร้อมมอบแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยมีนายรัตนชัย สุทธิเดชานัย ประธานคณะทำงานประสานงานการจัดตั้งและขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายแพทย์ประทีป ธนกิจเจริญ เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ นายสุรพัฒน์โยธิน บูรณานนท์ กรรมการสุขภาพเมืองพัทยา คณะผู้บริหารเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยา เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง นายสนธยา คุณปลื้ม นายกเมืองพัทยากล่าวว่า สำหรับการประชุมคณะทำงานประสานงานการจัดตั้งและขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยา ร่วมกับภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยาในครั้งนี้ เป็นการสร้างพื้นที่กลางให้ทุกภาคส่วนระดับจังหวัด ร่วมแลกเปลี่ยน แสดงความคิดเห็น ร่วมออกแบบ วางแผน แก้ไขปัญหา และร่วมค้นหาทางออกสำหรับการเตรียมรับมือมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วยการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือแรงงานต่างด้าวเข้ามายังประเทศไทย ที่ยังคงรักษามาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งเป็นการเสริมมาตรการหลักของรัฐ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างมิติด้านเศรษฐกิจและด้านสุขภาพ ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคในระลอก 2 โดยใช้กลไกกลางของสมัชชาสุขภาพจังหวัด ร่วมกับกลไกรัฐ จัดระดมความคิดเห็น และรูปธรรมการจัดการต่างๆ ตามเจตนารมณ์พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ.
2550 ในการจัดและสนับสนุนการจัดสมัชชาสุขภาพ เป็นกระบวนการที่ให้ประชาชนและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และเรียนรู้อย่างสมานฉันท์ เพื่อนำไปสู่การเสนอแนะนโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพ หรือมีความสุขภาพดีของประชาชน คณะอนุกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนจังหวัดชลบุรี และเมืองพัทยา ได้เห็นควรประสานการขับเคลื่อนแผนรวมพลังพลเมืองตื่นรู้ ช่วยชาติสู้ภัยโควิด-19 ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชน และทุกภาคส่วน และให้บรรลุตามเจตนารมณ์กฎหมายดังกล่าว เพื่อรับทราบและพิจารณาแนวทางการดำเนินการ ตลอดจนยกร่างองค์ประกอบคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อน มติสมัชชาสุขภาพเมืองพัทยา หรือ คจสผ. เพื่อประชุมชี้แจง และสรุปองค์ประกอบ นำเสนอคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ คสช. เพื่อแต่งตั้งคณะทำงานต่อไป สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้